คำเตือน ในคลิปนี้อาจมีภาพและเสียงที่ไม่เหมาะสม ผู้ชมอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชม นะจ๊ะนะจ๊ะ
อ่านะครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็ ไม่ทันนะครับเขาส่งมาก่อนแล้วนะครับ ก็อยู่กับผมได้ที่ TEEZY นะครับ ในรายการ TEEZYGamer หรือ TEEZY's Game Channel นะครับ อยู่กันในเกม League of Legends นะครับ ก็มาเปิดกล่องกันอีกแล้วนะครับ พอดี ลังไว้ไม่ทันนะครับเขากดส่งมาก่อนว่าจะบอกว่าเดี๋ยวค่อยส่งไม่เป็นไรนะครับ ก็ก็อย่างที่เห็นนะครับผมได้อ่า โกดโกดไบหรือโกดบิดเนี่ยโกดโกดไบมั้งนะครับมอร์กาน่านะครับก็ skin เจ้าสาวผีเจ้าสาวนะครับ นะครับก็เขาแลกกล่องหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมส่งกลับก่อน ก็ถือว่าสวยนะ รู้สึกว่าจะสามร้อยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยดูครับ อีอีมาก็ต้องงูงี้งูงี้ไปนะครับ ดีวันคัสคัสดิน เท่าไหร่วะ ไม่เคยเห็นเลย skin นี้ รู้สึกผมจะไม่มีด้วย โอ้โหร้อยห้าสิบเอง ก็เขาได้แค่ร้อยห้าสิบนะครับ ก็ถือว่าชิวๆครับเขาแลกเอาไอคอนอยู่แล้วใช่ไหม นะผมได้อ่าอันนี้นะครับ เดี๋ยวเราดูราคากัน อ่านะครับ ร้อยห้าสิบป่ะวะ อ่าร้อยห้าสิบครับ skin ก่อนหน้าสามร้อย skin หลังก็สามร้อยแสดงว่าร้อยห้าสิบนะครับ เหมือนเดิมครับ แลกกล่องเดียวผมก็ เดี๋ยวจะเปิดอีกสามกล่องนะครับ อ๋อได้ได้ได้ นะครับเขาแลกอีกกล่องหนึ่งครับเป็นสองกล่องนะครับ อ่า ไหนวะ เดี๋ยว อ่ะผมว่าเปิดขั้นกลางดีกว่านะครับ เดี๋ยวอย่าเพิ่งส่งมานะเว้ย อย่าเพิ่งส่งมานะเว้ย ขอเปิดขั้นกลางก่อน โอ๊ย ไม่ทัน ได้รับ Legendary Skin อีมูมูนะครับ <laughs> skin อีโมอ่ะ เดี๋ยวผมส่งกลับไปอีกรอบหนึ่งนะครับ โอ้ผมกะว่าจะเปิดขั้นกลาง เปิดไม่ทัน ว่าจะแก้เคล็ดซะหน่อย ต้องถามเขาก่อนนะว่าอยากได้อะไร ครับ เอาไปเลยนะ อ๋อ ผู้ไฟจริงครับ โอ้ยผู้ไฟจริงๆ ผู้ไฟเอสเลียว ครับแกเป็นผู้ไฟแบน เอาผู้ไฟแบนไปก่อนนะครับ เอสเลียวยังไม่ได้ อ่า รู้สึกว่าจะร้อยห้าสิบหรือสองร้อยสามสิบนี่แหละ ผมไม่แน่ใจ เดี๋ยวต้องรอ โอ้ มันอยู่ขั้นกลางอีกอะ อืม ดูแบบรวมๆเลยดีกว่า นะครับ มันจะได้ชัวร์ๆกว่า อืม อยู่ไหนวะ โอ้ย ไม่รู้เท่าไหร่ นะครับ ก็ไม่รู้เท่าไหร่นะครับ น่าจะสองร้อยสามสิบแหละ มันอยู่หลังๆอย่างนี้ ผมจำไม่ได้ กินมัน อื้อหือ อืม ไม่เป็นไรช่างมันเถอะจะกินเท่าไหร่ช่างแม่ง <laughs> ไม่ดูแล้ว นะครับ เปิดอีกสามกล่องนะครับ ก็มีคนบอกนะครับว่าให้ผมหยุดนะครับ หยุดเถอะ เปิดกล่องเนี่ยหยุดเถอะ มันไม่ได้อะไร นะครับ ไอการเปิดกล่องนะครับ มัน มันก็เหมือนกับ ความความรักที่ไม่สมหวังนะครับ ก็รู้อยู่ว่า เออ เปิดกล่องยังไงก็เปิดได้แต่ skin กากๆอ่ะ แต่เราก็อยากจะเสี่ยง เออ แล้วก็อยากจะเสี่ยงดูก็เผื่อว่ามันจะได้ legendary มันก็เหมือนกับความรักอ่ะ เออ เรารักเขารักเท่าไหร่ เขาก็ไม่ได้ สนใจเรา เราก็อยากจะรักเขาต่อไป ทั้งที่เราก็คิดว่า เออ เขาคงไม่หันมามองเราหรอก แต่ทำไงได้อะรักแล้วรักเลยนะครับ <laughs> มันเกี่ยวกันตรงไหนวะ ก็คิดว่าสักวันนะครับ เขาจะยอมหันกลับมามองนะครับ มันก็เหมือนกับการเปิดกล่องนะครับ ก็คิดว่าสักวันนะครับ มันจะได้ legendary นะครับ แต่ก็ไม่รู้จะใช่วันนี้หรือเปล่านะ วันนี้ก็อีกสามกล่องนะครับ นะครับ จัดไปครับ โอ้เย็นแม่ อะไรมึงเนี่ย ซากุระอะไรสักอย่าง โอ้ยเฮียร้อยห้าสิบ เป็นความรักที่ ไม่ได้อะไรตอบแทนเลยนะ มันขาดทุน ขอมาดูกันเลยโอ้ย กูไม่ได้เลย นี่กูจะพูดทำไม ร้อยห้าสิบไอ้เย็นแม่ กล่องสุดท้าย อ่ะมึงไหนๆก็ร้อยห้าสิบละ กูช้ำรักขนาดนี้ละไหนๆก็ไหนๆละ มึงร้อยห้าสิบไปอีกอันหนึ่งเลยกูไม่ว่ามึงหรอก เซฟแคคเกอร์อีฟลิน ก็ไม่ได้เล่นอยู่ดีอะสองร้อยสามสิบ เอ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวดูให้ชัวร์ก่อน นะครับ น่าจะสองร้อยสามสิบหรอกมั้ง ไม่ถึงสามร้อยหรอก มันอยู่ติดสามร้อยอ่ะ เรายังพยายามต่อไป ที่จะหาราคาที่แท้จริง ซึ่งผมคิดว่ามันสองร้อยสามสิบนั่นแหละ ครับสองร้อยสามสิบนะครับ ชัวร์แล้วนะครับ ก็ไม่ได้เล่นอยู่ดี อีฟลิน รู้สึกว่า skin นี้จะสวยที่สุดนะครับ ร้อยห้าสิบเอง แต่ชุดมันแดงไปหน่อย เอาจริงๆมันไม่ได้สวยสักอันน่ะ เซฟแคคเกอร์ก็ดีนะ มันดูดำๆมืดๆดี นะครับ และแล้วความรักของเราก็ยังไม่สมหวังนะครับ เปิดได้ไหม ไม่ได้แล้วนะครับ จำกัดการซื้อแล้วนะครับ ครับ ผมก็หวังว่าสักวันนะครับ Mystery Box นะครับ จะหันกลับมาให้โอกาสผมในการให้ Legendary ผมสักอันสองอันนะครับ <laughs> นี่กูเปิดมาเป็นหลายร้อยกล่องแล้วนะ Legendary กูขาดอีกเยอะนะเฮ้ย เนี่ยกูกูไม่ได้มีเยอะเลย Legendary เนี่ยขาดอีกเยอะเลยนะเว้ย ไอ้ skin กากากอะพอมั้ง พอแล้ว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวกดอันที่มีครอบครองออกก่อน เนี่ยขาดอีกเยอะเลยเนี่ย ตั้งสามแถว นะ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ มันก็เปรียบดังรักที่ไม่สมหวัง ก็รู้ทั้งรู้ว่าเขาไม่สนใจเราอ่ะ แต่เราก็ยังจะรักเขาอยู่อ่ะ ทำไงได้อ่ะ เราก็ต้องเปิดกล่องต่อไป นะครับ ก็อันนี้เป็น skin sale ประจำสัปดาห์นี้นะครับ สัปดาห์ละสองครั้งนะครับ ก็คงประกาศในเพจไปแล้วนะครับสำหรับใครที่ติดตามดูเนาะ ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยนะครับ จะมาเปิดหน้านี้ทำไมเหรอ เออ นะครับ หน้านี้พอนะครับ สว่างดีนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ <laughs> นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็เดี๋ยวมาติดตามชมก็ได้นะครับ กับรักที่ไม่สมหวังกับนาย TEEZY นะครับ คือกูเปิดยังไงแม่งก็เหี้ย อะไรของมึงวะ ไม่ไหวแล้วนะ นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดคอมเมนต์กันด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ก็ ก็ยัง ก็ยังคงรักเธออยู่นะ แม้ว่าเธอจะไม่หันมามองเราเลย <laughs> บายบาย